GIFF News.
กลับเข้าสู่ช่วง GIFF News กับดิฉันกษมน วิเศษอนุพงศ์ค่ะ และช่วงนี้เรายังมีข่าวสารกิจกรรมความเคลื่อนไหวของ Giffarine และสาระประโยชน์น่ารู้ต่างๆมากมายค่ะ เรามาเริ่มกันที่สาระความรู้เกี่ยวกับการแต่งหน้าให้เหมาะกับวันทั้งเจ็ดค่ะ เนื่องจากการแต่งหน้านะคะไม่ใช่เพียงแค่การแต่งแต้มโทนสีต่างๆลงบนใบหน้า แต่เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งในการใช้สีสันมาช่วยกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกดีๆค่ะ เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน ดังนั้นเราควรรู้ว่าโทนสีอะไรเพิ่มพลังค่ะ เรามาเริ่มกันที่วันจันทร์เลยค่ะ วันจันทร์นะคะถือเป็นวันที่เริ่มต้นการทำงานค่ะ ควรหาสีสันโทนสีที่ให้ความสดชื่น เพื่อสร้างความกระปรี้กระเปร่า เช่น สีชมพูกลีบบัวหลวง สีบานเย็นอมม่วง สีส้มโอรสอมชมพู สีฟ้าอมม่วง แต่งแต้มด้วยการไล้บางๆให้กับใบหน้าเกิดความสุขสว่างค่ะ วันอังคารค่ะ เป็นวันที่ควรมีความกระตือรือร้นค่ะ ควรแต่งหน้าให้ดูคลาสสิก น่าเชื่อถือ เน้นโทนสีที่ให้ความสว่างสดใส เช่น สีม่วงคราม สีเทาอมฟ้า สีฟ้าคราม สีน้ำตาลอมแดง เพื่อให้ใบหน้ามีความสดชื่น เปล่งประกายสดใสค่ะ วันพุธค่ะ เป็นวันแห่งการใช้สมาธิในการทำงาน ควรใช้สีที่ให้ความรู้สึกสงบนิ่ง และใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุด เช่น สี soft color และสี earth tone ค่ะวันพฤหัสบดีค่ะ เป็นวันที่ต้องการใช้แรงผลักดันในการสร้างสรรค์ความสำเร็จ ควรแต่งหน้าด้วยโทนสีต่างๆที่สว่างสดใส เช่นสีส้ม สีชมพู สีเขียวคราม จะช่วยเพิ่มความมั่นใจสูงปรี๊ดได้เลยทีเดียวค่ะ มากันที่วันศุกร์กันบ้างค่ะ เป็นวันแห่งความสำเร็จและวันแห่งชัยชนะค่ะ ควรใช้โทนสีที่เย็นสบายตา ตกแต่งด้วยสีสันที่เน้นจุดเด่นบนใบหน้า เช่นสีม่วงอ่อน น้ำตาล ชมพู และสีประกายทองค่ะวันเสาร์ค่ะ เป็นวันที่อ่อนล้าเหน็ดเหนื่อยมาจากการทำงานทั้ง ห้า วันค่ะ ดังนั้นจึงควรนำโทนสีเข้มมาเสริมพลัง ด้วยลิปสติกสีสดแสนคลาสสิก เช่น สีชมพูลูกพลัม สีม่วงลูกพลัม และม่วงอมแดงค่ะ ต่อกันที่วันสุดท้ายอย่างวันอาทิตย์ค่ะ เป็นวันพักผ่อนหย่อนใจ ควรแต่งหน้าให้เป็นโทนสีธรรมชาติ ด้วยการทาแป้งบางๆ ปัดแก้มเบาๆค่ะ ใช้ลิปสติกสีอ่อนมันวาว ให้โทนสีขาวธรรมชาติรองพื้นบนเปลือกตา แล้วใช้สีเข้มไหลตามค่ะ ก็จะทำให้ใบหน้าดูกระจ่างใสแล้วล่ะค่ะ เรามาต่อกันด้วยเทคนิคการทาลิปสติกให้เหมาะค่ะ เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจค่ะคุณผู้ชมควรเลือกเฉดสีที่เหมาะกับผิวค่ะ สำหรับผู้ที่มีผิวอมชมพู จะเหมาะกับสีแดงพลัมค่ะ และผู้ที่มีขาวอมเหลืองจะเหมาะกับสีแดงโทนอบอุ่น อย่างแดงอมน้ำตาลค่ะ สำหรับผู้ที่มีปัญหาปากลอยค่ะ ควรแก้ด้วยการทาลิปเนื้อ matte หรือลิปไลเนอร์สีนูดเพื่อรองพื้นปากก่อนทาสีแดงทับค่ะ เพื่อเบรกความเข้มข้นของเนื้อสีค่ะ กลับมาติดตามสาระน่ารู้ดีๆได้ใน GIFF News ช่วงต่อไปค่ะ
GIFF News.